เอาละครับ ก็สวัสดีทุกคนนะฮะ ในวันนี้ครับเราจะมาแจกสคริปต์ที่ไม่มีคีย์อีกเช่นเคยครับ วันนี้เราแจก 2 สคริปต์นะฮะที่ไม่มีคีย์ซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวที่อัปเดตล่าสุดครับ ที่สามารถทำ quest รับน้ำผึ้งแบบ auto ได้นะฮะเดี๋ยวเรามาดูครับ นี่ครับเราจะทำการกด execute ไปครับ ว้าว ทุกคนครับมาละฮะ ไม่ต้องใช้คีย์จริง ๆ ด้วยฮะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันครับว่ามันทำอะไรได้บ้างนะ นี่มาแล้วฮะ Nut Hub ซึ่งเรามาดูคำว่า main นะครับ ทุกคนสามารถปรับความเร็วในการเดินได้นะครับผม ดูซิว้าว เราเดินเร็วมาก แล้วก็ต่อมาครับ อันนี้ครับผมนะ อันนี้เห็นไหมการปิดเปิด UI ครับอยู่ด้านล่างนะฮะ ต่อมาครับผมก็จะเป็นเกี่ยวกับการบินนะฮะ อันนี้ไม่สำคัญนะครับผมเราไม่ต้องดู เรามาดูที่ฟาร์มซิ dupe นะครับ dupe ตอนนี้รู้สึกว่ายังใช้ไม่ได้ครับ โดนแก้เรียบร้อยนะฮะ เรามาดูคำว่า plant ซิอันนี้ automatic นะครับในการปลูกผัก auto นั่นเองครับ นะฮะเราสามารถกดได้ หรือว่าจะทำ quest ก็ได้ครับ อันนี้พี่ก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่านี่คือ quest อะไรอันแรกนะฮะ auto give pollinate คืออะไร รู้แต่ว่ามี auto claim น้ำผึ้งด้วยนะฮะ เราสามารถกดตรงนี้ครับ เพื่อรับน้ำผึ้ง auto หรือว่ามันอาจจะทำ quest auto นะฮะ อันนี้ collect คืออะไร อันนี้เป็นการเก็บ ผักพืชผักนะฮะแบบ auto ครับ เห็นไหม ไม่รู้ว่าเราเก็บอะไรบ้างนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าเก็บเยอะมาก พอละ หรือว่าถ้าหากทุกคนไม่อยากเก็บทั้งหมดนะครับ ก็ทำการกดตรงนี้ได้ครับ select fruit นะฮะ ทุกคนสามารถเลือกได้ครับว่าคุณจะเก็บอะไรนะครับผม ประมาณนี้ ซึ่งคำว่าฟิลเตอร์เนี่ย พี่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับว่าคืออะไร ทุกคนก็ลองกดเล่นกันดูครับ โอ้โห แบบมันเยอะมากอะ่ะ มี whitelist blacklist ด้วยครับ ก็มี auto sell นะครับผมก็ว้าวทุกคนครับเราขายได้นะฮะ ประมาณนี้หรือว่าขายของในกระเป๋าก็ได้นะครับผม นะประมาณนี้เลยหรือว่าขายที่มือก็ได้ครับผม มี auto buy นะฮะตรงนี้ เราสามารถ select seed ได้นะฮะว่าเราจะเอาอะไร หรือว่าจะซื้อเกียร์ก็ได้นะครับผม หรือว่าจะซื้อไข่ก็ได้ ประมาณนี้ครับ อันนี้ select honey shop เหรอ เกี่ยวกับการทำน้ำผึ้ง quest นะครับผมก็สามารถเลือกใช้กันได้ Cosmetic นะฮะเราสามารถซื้อได้ครับ เพชรauto ฟักไข่ครับ ประมาณนี้ ว้าว มี dog มีอะไรอีก มีแค่หมูกับหมา ประมาณนี้นะครับผม พี่ก็ยังเล่นไม่เก่งนะฮะ map นี้ก็งงๆ ประมาณนี้ครับผม อันนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงทั้งหมดเลยนะ อันนี้คืออะไร Unity อันนี้ก็ไม่รู้เลยฮะ มั่วไปหมดครับ เราต้องลองกดเล่น อันนี้คืออะไรเอ่ย มิกที่เป็นรูปฟันเฟืองเนี่ย เป็นเกี่ยวกับข้อมูลของเราหรือเปล่า น่าจะใช่ฮะ Visual อันนี้ก็คือเป็นแบบจำลองนะครับผม มันไม่ได้เป็นการ dupe อะไรทั้งนั้นนะฮะ ถ้าเรากดก็สามารถกดเล่นได้ครับ ไม่โดนแบนอย่าง 100% นะฮะ คือมันจะเป็น mod ใช่ไหมปึ๊บ ถ้าเราเลือกเป็นฝนใช่ไหม ว้าวทุกคนครับ โอ้โห ฝนตกฮะ อ้าว ทำไมแดดออกล่ะ เป็นกลางคืนก็ได้ครับ กด Apply นี่ครับ มันก็จะเป็นกลางคืนแบบ auto เลยนะ แล้วก็ dupe ครับ นี่ ทุกคนครับ เราสามารถ dupe ได้ฮะ แต่ว่าแน่นอนว่ามันคือ mod นะครับผม มันก็จะหลอกตาเรานั่นเอง โอเคสำหรับตอนนี้ครับผม เดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปหน้าฮะ สวัสดี